<laughs> มันเป็นเหมือนเป็นผู้หญิงที่เป็นวีรสตรีที่ทำให้เมืองเชียงใหม่เนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นโดยที่ไม่ต้องเกิดสงครามเหมือนเขาก็แบบ เป็นที่ ยึดมั่นของชาวเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเราชอบเพราะว่าดูแบบเป็นผู้หญิงที่แบบมีความเท่แข็งแรง แล้วก็แต่ยังมีความเป็นผู้หญิงอยู่
เรามีส่วนร่วมกับชุดนี้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วอะก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้มีส่วนร่วมขนาดนั้นเพราะว่าชุดค่อนข้างกะทันหันทำแบบไว ก็คือปล่อยให้ทางดีไซเนอร์แล้วก็ผู้จัดการเป็นคนจัดการมาเลยใช่ค่ะ
หลังจากที่ present ไปแล้ววันนี้เราพอใจกับผลงานเราแค่ไหน
พอใจพอใจมาก รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ คืออะไรที่คิดไว้ก็คือทำออกมาได้หมดเลยตามที่คิดไว้แล้วก็โชว์แบบมีความสุขทำเสร็จแล้วมีความสุขคนดูชอบอันนี้ก็คือประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
แต่หลายคนก็มองว่าแบบตั้งแต่เราเข้ากองมามันก็จะมีแบบช่วงเรา drop ลงอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านั้นไหม
ก็ทุกอย่างมีขึ้นมีลงค่ะทุกอย่างมีเหตุผลมีที่มาที่ไปทั้งหมดค่ะก็จริงไหมก็ตามนั้นเลยค่ะแต่ว่าทำเต็มที่ในการประกวดแน่นอน
แล้วมันเหตุผลอะไรที่ทำให้แบบเราแบบเหมือนเราจะ drop ลงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเหนื่อยไปหรือว่าอะไรยังไงอะมีนา
เหนื่อยไปหรือว่าอะไรเหรอก็การทำงานทุกอย่างมันก็มีปัญหามีอะไรมี เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ทำเท่าที่ตัวเองมีความสุขอืม
แล้วตั้งแต่ว่าเราเปิดตัวมาแบบเปิดตัวเข้ากองกับพี่เพชรจ้าอะไรเงี้ยหลายคนก็ยังแบบโฟกัสเรื่องนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ยังโฟกัสอยู่อีกเหรอ
ใช่ยังโฟกัส
ก็คืออันเนี้ยเป็นพี่น้องกัน100%เลยไม่มีเลยอะไม่มีแบบว่าคุยกันในเชิงนั้นไม่มีเลยค่ะใช่
ไม่มีพัฒนาเลยเหรอ แต่เราได้เห็นข่าวที่พี่นิวเคลียร์ให้สัมภาษณ์ไหม
ก็แอบก็เห็นค่ะงง <chuckles>
ที่เขาบอกว่ากำลังคุยกันอยู่เนี่ยเราตกใจไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะไอ้ประโยคนั้นมาจากใครอะค่ะแต่ว่าหนูตอบความจริง100%แน่นอนว่าไม่ได้เป็นอะไรกันเป็นพี่น้องที่แบบรู้จักกันมานานมากแล้วใช่ค่ะ
ถ้าให้เทียบเป็นระยะปีนี้ประมาณกี่ปีได้อะ
เท่าที่รู้จักกันมาค่ะหนูตอนนั้นหนูอยู่ม.4อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้จักพี่เพชรจ้าถ่ายซิตคอมด้วยกันค่ะ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นมันมีระยะห่างกันไหมที่แบบว่าไม่ได้ติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
คือเราไม่ได้มานั่งพูดคุยกันเป็นกิจวัตรอยู่แล้วแต่เราก็เหมือนคนรู้จักกันที่แบบมีถามสารทุกข์สุขดิบกันนานๆทีมีอะไรให้ช่วยก็ทักหาเขามีอะไรเขาก็ทักมาบอก ประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนไม่ได้หายไปจากชีวิตของกันและกันก็คือเหมือนถ้าแบบอยากมีอะไรให้ช่วยก็สามารถแบบจูนกันติดขอความช่วยเหลือกันได้
ได้ได้ได้ค่ะ
แล้วโอกาสที่มันจะพัฒนาไปมากกว่าเป็นพี่น้องเนี่ยมันมีไหมคะ
แล้วสำหรับหนูหนูว่าไม่มีนะคะไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นคือมองพี่เพชรจ้าเป็นพี่ชายจริง
พี่เพชรจ้าไม่ใช่สเปคเราเลยเหรอ
ๆไม่ <chuckles> ไม่คือสเปคไม่สเปคไม่เกี่ยวก็ไม่ คือไม่เคยมองอะไรแบบนั้นเลยอะค่ะเออ
ไม่เคยมองเกินเลยไปกว่าพี่
ไม่น่า ใช่ใช่ ใช่อืม
แล้วสเปคเราเป็นแบบไหน
สเปคหนูเป็นยังไงหรอ ก็ต้องเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแบบว่า happy มีความสุข ไม่ต้องเป็นพลังบวก
อ๋อ
อืมประมาณนี้
แล้วอยู่กับพี่เพชรจ้าเป็นยังไงอะ
อยู่กับพี่เพชรจ้าก็ไม่ได้ไปอยู่กับเขาบ่อยนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปอยู่กับเขาบ่อย
อ๋อ
อะไรนะคะ ไม่มีไม่มีเลยค่ะ ไม่มี อืม
ก็คือคุยกันเป็นพี่น้องปกติ
ใช่ใช่
แล้วหลังจากเราเห็นข่าวแล้วเราได้คุยกับพี่เพชรจ้าไหมคะ
อะไรนะคะ
หลังจากที่เป็นข่าวออกมาเราได้คุยกับพี่เพชรจ้าไหม
ก็คือวันนั้นตอนที่เข้ากองมาหนูยุ่งมาก แล้วก็เหมือนมันมี เหมือนมีนักข่าวมาสัมภาษณ์หนูอย่างเงี้ยหนูก็เอ้ามันมีคนที่คิดแบบนี้อะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกเฮ้ยพี่ มีคนที่เขาแบบคิดแบบนี้พี่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกเอ้ยเขาโอเคไม่เป็นไรเลยหนูก็เลยแบบจึ๊บก็คือคุยแค่นั้นแล้วหนูก็ไปทำกิจกรรมในกองคือพี่ก็รู้มันยุ่งมากหนูก็ปล่อยทิ้งไว้แค่นั้นเลยไม่ได้ไปโฟกัสใช่
ก็เหมือนเราปล่อยจอยๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันไม่มีเวลามานั่งไอ้นี่เรื่องอื่นจริงๆนะพี่อยู่ในกองมันคือทุกวินาทีมันไม่ว่าง
แล้วณตอนนี้เราหัวใจเรายังว่างไหม หรือว่าเรามีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีแฟนค่ะไม่มีแฟน <chuckles>
แต่มีคนคุย
มีไหมเหรอมันก็มีคนแบบว่าเวียนเวียนเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะ
อืมคุยกันนานหรือยังคะตอนกับคนเนี้ยคนที่เราคุยปัจจุบันอะ
<chuckles> ไม่ได้คุยกับใครจริงจังค่ะอืม
อ๋อก็คุยคุยคุยไปก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะก็คุยเป็นเพื่อนเป็นอะไรไป
เอาสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากขอกำลังใจแฟนๆนางงามหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีอีก2อีเวนต์ใช่ไหม
ใช่ใช่อีก2อีเวนท์ที่เชียงใหม่ก็ อย่างงานวันเนี้ย คือคนแบบจัดเต็มจริงๆแล้วก็หนูเชื่อว่าใครอยู่เชียงใหม่อ่ะอยากให้ซื้อบัตรมานั่งดูกันเพราะว่ามันคุ้มมากจริงๆดูชุดแต่ละคนเขาแบบทำกันมาแบบตั้งใจมากทุกคน present ออกมาแบบมันคือโชว์ที่คนมานั่งดูนี่คุ้มมีความสุขกลับไปแน่นอนแถมอีเวนต์ต่อๆไปเนี่ยยังมีพี่ฟ้ากับ ชาลอตเป็นพิธีกรด้วย รับรองว่าค่าบัตรนี้ถูกเกินคุณภาพแน่นอนอยากให้มาเชียร์กันด้วยค่ะ
แล้วด้อมเราเต็มหรือยังตอนนี้ต้องเข้าด้อมอะไรยังไงบ้าง
ด้อมตอนนี้มี2ด้อมค่ะด้อม ฮะกำลังจะเต็ม2ด้อมแล้วค่ะ
เอาฝากแฟนๆรีบเข้าด้อมเร็วเดี๋ยวเต็มนะ
เข้ามาได้ถึงเต็มแล้วก็เปิดใหม่ได
เอ้อ
ด้อม 3ก็พร้อมเปิดเพราะด้อม2ก็ใกล้จะเต็มแล้ว
เออเรามาคนปักเอา Miss Popular โหวตเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โหวตทำยังไงเหรอตายแล้วหนูยังไม่รู้เลยเขาบอกให้ทำไงใช่
อ่า อ๋อเหรอ อ่าโอเค
ติดตามได้ที่เพจ Miss Grand Thailand นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ